หกเจ็ดแปดอ่ะน้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงทางบนไหล่ให้ชัดปะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเร็วหนึ่ง สองมาสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดีนะหินไม่ร้อนอ่ะ หินร้อนแกนอนไม่ได้สองเร็วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามเร็ว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงมาหนึ่งติดข้อเท้า สองเร็วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดด้านหน้า สวัสดีครับโอ้รองเท้าเจ็บเจ็บเจ็บมาก สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรมา โอ้ไอร้อนมันขึ้น ทุกวันอะไร สองสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหนึ่งสองสามเริ่มสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อยค่ะดารามยกเลยวะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาขึ้นหนึ่งสองสามไปสามแล้วปล่อยสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้า สองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดปลายเท้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าหนึ่งสองสามเร็วสี่ห้าหกเจ็ดหายใจไปนะคะอากาศร้อนนะค่อยๆไป หนึ่ง สอง สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ดหัวไหล่ บิดบิด สอง สามเร็ว สี่ ห้า หกพยายามหยุดให้โดนเจ็ด สามสอง หนึ่ง สองดีป้าสาม สี่ ห้า หก เจ็ดสองแขนเวียงมา สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ดหน้าไปหน้าไป อย่าลืมแมวนะสี่ ห้า หก เจ็ด ขึ้นบน ขึ้น สองเร็วสามเร็วสี่เร็ว ห้า หก เจ็ด อาคู่ หนึ่ง สอง สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด สามมา สอง สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ดครับ สอง สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด หน้ามา เว้นไว้เว้นไว้ สองเร็ว สาม สี่สวัสดีครับ ยายแว่นสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับมา ได้เร็ว หกห้า เจ็ด